สวัสดีนะครับนะวันนี้จะมาสอนนะครับ วิธีการรักษาสิทธิ์นะครับ เบื้องต้นหลังจากที่นะครับท่านสมาชิกล็อกอินเข้ามานะครับในระบบเรียบร้อยแล้ว นะท่านสังเกตไหมครับวันรักษาสิทธิ์ตรงเนี้ยเหลือศูนย์แล้ว นะครับเนี่ยที่อยู่ด้านซ้ายด้านมุมขวาบนที่ผมไฮไลท์ไว้ให้ นะครับวันรักษาสิทธิ์ตอนนี้เหลือศูนย์ ในระบบเนี่ยถ้าวันรักษาสิทธิ์เหลือศูนย์นะครับจะไม่มีการคำนวณโบนัสใดๆทั้งสิ้น ไม่มีการเก็บคะแนน ไม่มีการคำนวณโบนัสพูดง่ายท่านจะไม่ได้โบนัสเลยแม้แต่บาทเดียว เพราะการคำนวณโบนัสนะครับจะผูกกับวันรักษาสิทธิ์ไว้ วันรักษาสิทธิ์ไม่เหลือศูนย์อาจจะเหลือ1เหลือ2เหลือ3ก็ยังคำนวณปกติ แต่ถ้าเหลือศูนย์เมื่อไหร่จะไม่คำนวณทันทีนะเพราะนั้นพวกเราจะต้องอย่าให้วันรักษาสิทธิ์เหลือศูนย์เด็ดขาด นะครับ วิธีการนะครับทุกท่านดูนะครับนะบริษัทได้มีการแบ่งตะกร้าออกเป็นทั้งหมด 2 ใบท่านเห็นไหมครับ นะฮะตรงกลางจอมีตะกร้า 2 ใบตะกร้าใบแรกเขียนว่าตะกร้าซื้อสินค้า ตะกร้าใบที่ 2 เขียนว่าตะกร้ารักษาสิทธิ์ ซึ่งตะกร้าแยกกันชัดเจนนะครับถ้าเราต้องการรักษาสิทธิ์แน่นอนครับเราต้องไปจิ้มที่ตะกร้ารักษาสิทธิ์นะครับก็คือไปซื้อสินค้าในตะกร้ารักษาสิทธิ์เดี๋ยวลองเข้าไปดู ท่านดูนะครับนะฮะมันก็จะมีสินค้าที่อยู่ในรายการของการรักษาสิทธิ์นะครับจะมีรายละเอียดบอกเลยนะครับว่ากี่ราคาเท่าไหร่กี่ PV แล้วก็กี่วัน เห็นไหมฮะ นะครับจะมีซึ่งสินค้าก็มีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นถั่งเช่า นะครับนะหรือจะรักษาสิทธิ์ล่วงหน้าเลยก็ได้ 1 ปีนะครับหรือจะเป็นชาเห็นไหมครับนะฮะก็ มีหมดเลยกาแฟแบบตักกาแฟแบบกล่องนะครับสบู่ก็มีกาแฟแบบ นะครับนะ แบบซองก็มี นะครับนะแบบถุงแบบนี้นะครับสีดำก็มีครีมก็มีคือมีหมดทุกอย่างเลยแล้วแต่เราจะเลือกนะครับซึ่งแต่ละรายการจะบอกชัดเจนนะครับว่ากี่ PV แล้วก็กี่วันอันนี้ก็อยู่ที่ท่านเลือกก็เลือกเอาครับกด select เอานะหรือถ้าเป็นถั่งเช่านะครับ389 บาท 50 PV 30 วันนะท่านก็เลือกนะหรือถ้าท่านเลือกไม่เป็นนะท่านก็แจ้งแอดมินก็ได้นะครับแอดมินรักษาสิทธิ์ ชารักษาสิทธิ์กาแฟรักษาสิทธิ์ถั่งเช่าท่านก็แจ้งแอดมิน ของเราก็ง่ายๆนะครับนะประมาณเท่านี้ครับขอบคุณครับ